They build a house there?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้เรามาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ อันนี้เป็นหลังที่สามนะคะ ที่ป้าดาถ่าย อันนี้เป็นที่ลงจอดรถแล้วก็เวิร์กช็อปนะคะ อันนี้คือตัวบ้านเนาะ นี่นะคะบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นบ้านหินนะคะ น่าจะมีห้องใต้ดินนะคะ ชั้นบนมีชั้นบนแล้วก็มีห้องใต้ดิน นี้เรายังไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ มีห้องอาบน้ำห้อง ห้องน้ำนะคะ มีห้องอาบน้ำด้วย มีมะเขือเทศด้วยอ่ะ
And you can see how much further in. So I ran a trench and
อันนี้เป็นเตาปิ้งย่างนะคะ
the little train that you use makes the water go away.
น่าจะถึงแค่
The water goes don't do it.
ทำไมด้านหลังมันมีของอะไร น่าจะแนวต้นไม้สูงนะคะ น่าจะแนวต้นไม้สูงผนังก็เป็นหินเป็นอิฐนะคะ อันนี้เวิร์กช็อปสวยนะคะ ข้างหลังก็จะมีลานหิน
Problem, problem with a concrete slab is when it cracks, it turns into construction unless the guy's full of wires.
บันไดเหล็กนะคะ บันไดเหล็ก
And sort of a basement door that's two feet up in the air.
นี่ก็จะมีทางเข้าทางนี้อีกเข้าหนึ่งอีกข้างหนึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ปลูกดอกไม้นะคะ ฝั่งนี้ก็ว่างเปล่า ตรงนี้ไม่รู้เป็นโรงงานอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านมีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ อันนี้ถนนด้านหน้านะ หลังบ้านก็จะมีสนามหญ้านะคะอันนี้น่าจะเป็นชิงช้า แต่ว่าชิงช้ามันไม่มีแล้วเหลือแต่โครงเหล็กนะ นี้มีรถจอดได้สามด้านนะคะ ฝั่งนี้ได้อีกด้านหนึ่ง ด้านหลังก็จะมีอะไรอ่ะ แต่ทำไมมีไอ้นี่ต่อมาด้วยเนาะ ไม่เข้าใจนะคะ ตรงนี้เป็นฟืนนะคะมันน่าจะถึงแนวต้นไม้นั่นแหละนะคะป้าดาว่านะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าถึงไหนนะคะ แต่ด้านหลังมีฟืนนะคะ ก็เข้าข้างในกันนี่ ไม่ทันเห็น มันจะเดินมาดูตรงนี้นะอากาศเย็นนะคะป้าดาต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย น่าจะเข้าด้านไหนด้านนี้หรือเปล่า ลองเปิดก่อนนะคะ เข้าด้านนี้นะ ด้านนี้เป็นห้องใต้ดินนะคะ สงสัยจะไม่ใช่ เออข้างนี้ลงไปก่อนเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ อืม เป็นห้องเก็บของนะคะ ตรงนี้เป็นห้องอะไรเอ่ยห้องเก็บของเหมือนกัน อันนี้เป็นห้องซักผ้า นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำด้วยนะคะ มีห้องส้วม ไหม ห้องส้วมอยู่ทางนี้ นี่เป็นห้อง อาบน้ำ นี่เป็นห้องเก็บของนะคะ อ๋อทะลุกันได้นะคะ มีบันไดขึ้นฝั่งนี้นะคะ อ๋ออันนี้ก็ห้องเก็บฟืนด้วยเก็บของด้วยอ่ะ บันไดอยู่ฝั่งไหนนี่ นี่ห้องเครื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้เป็นเตา สำหรับ อันนี้เป็นห้องเก็บของเหมือนกันนะคะแต่ว่า มีไม่มากเนาะ อันนี้ก็ขึ้นไปชั้นบนได้นะคะอันนี้เราเข้ามาจากตรงนี้เนาะ ยังไม่รู้ว่าผ้าม่านปิดคืออะไรนะ มาดูก่อนมีผ้าม่านปิด อ๋อห้องเก็บของนะคะ อ่ะอันนี้ ขึ้นบันไดแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของนะคะ เข้ามาข้างในก็อุ่นนะไม่ร้อนไม่หนาว แต่ตรงใกล้ประตูเย็นเลย
Ah, she's already in the house. How did you get in the house? How did you get in?
Beside can
The door?
<laughs> why you cannot? I think you can
Through the door.
inside here. <laughs>
That's a nice kitchen.
อันนี้ก็เป็นห้องพักผ่อนนะคะ
Yeah.
ปรากฏว่าคน
What do you think?
โอ้นะคะ อันนี้คือห้องครัว มีโต๊ะกินข้าวนะคะ อันนี้ที่ออกจากข้างนอกนะคะ เขาเข้ากันไม่ได้ประดาเข้าได้
Since nobody's here, I'm gonna use the bathroom.
อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีไมโครเวฟ
Got a dishwasher.
มีเตา มีเตาอบนะคะ
Yeah.
อืม
That's a better stove.
นี่
Okay.
นี่นะคะ ก็มีตู้เก็บอุปกรณ์ ข้างล่างก็มีตู้เป็นตู้เก็บอุปกรณ์นะคะ อันนี้
That's
ซิงค์ล้างจานนะคะ อันนี้ออกไปด้านนอกเนาะ
a very small microwave.
หน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นเครื่องล้างจานอยู่ทางนี้นะคะ แต่ยังไม่เห็นตู้เย็นเนาะ โอ้ ตู้เย็นอยู่ทางนี้นะคะ นี่นะคะ ตู้เย็น อันนี้ประตูทางเข้าด้านหน้านะคะ แต่เขาเข้ากันไม่ได้ ประดาเข้าด้านข้างนะคะ เข้าได้ นี่นะคะ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ออกไปทางนี้ ผนังเป็น เอ่อ ปูกระเบื้องนะคะ ผนังในปูกระเบื้อง มีโคมไฟ อันนี้คือมาถึงก็จะเป็นห้องครัวนี่ธรรมเนียมฝรั่งหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเสื้อโค้ทนะคะ เวลาเข้ามาก็จะมีที่วางรองเท้าแล้วก็เก็บเสื้อโค้ทนะคะ เสื้อกันหนาวนั่นเอง อันนี้ก็ห้องที่ที่ประดาเดินขึ้นมา แต่คนอื่นเขาเข้าไม่ได้ ประดาเข้าด้านข้างได้นะคะ มีประตูออกด้านนี้ได้ด้วยนะ ด้านนี้เป็นหน้าบ้านเลยนะคะ นี่ออกถนนเลยนะคะ ฝั่งนี้ที่เป็นหน้าบ้านออกถนนเลย ฝั่งนั้นด้านข้างนั้น ประดาเข้าด้านหลัง <laughs> อันนี้เป็นห้องพักผ่อนนะคะ มีทีวีโตชิบะนะ ปิดไว้ให้เหมือนเดิมนะ
I don't care if there's
ก็โอเคนะคะ บ้านสวย
doors.
ไปดูห้องนอนกัน ดู อันนี้ห้องน้ำที่ประดาส่ง
There's like four closets in here.
นี่นะคะ นี่คือห้องน้ำ
Yeah, I'd have to change this.
นี่อ่างนะคะอ่างน้ำ
Mm.
มีตู้อาบน้ำด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่แขวนผ้าเช็ดตัวได้อีกนะคะ อันนี้ก็เป็นชักโครก นี่ก็เป็น กระจกก็จะมองเห็นสาวสวย <laughs> นะคะ อันนี้เราก็ไปดู
Yeah, see, this would be a perfect ensuite, right?
ห้อง นอน นี่น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนก็จะประมาณนี้ นะคะก็จะมี ตู้นะคะ อันนี้เป็นที่นั่งสำหรับใส่ถุงเท้าก่อนนอน นี่เป็นโต๊ะ กระจกนะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ นี่ตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน นี่ก็ตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะโอ้ยยังอยู่ครบเลย อ่าแสดงว่า เขายังไม่ได้ออกเนาะ นะคะเขาเปิดบ้านไม่ให้ดูนะคะเขา อันนี้ก็เป็นตู้ ลิ้นชักเนาะ ไม่เปิดดีกว่า อันนี้ก็เป็นของ ชั้นเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็น ห้องนอน สองชั้นของเด็กนะคะ เป็นสองชั้นนะคะ น่าจะเป็น ข้างล่างเป็นเตียงใหญ่ข้างบนก็เป็นเป็นเตียงเล็กนะคะ ห้องนี้ไม่ใหญ่เนาะแต่มีโต๊ะคอมนะคะ มีโต๊ะคอมเป็นห้องเด็กนะคะ อันนี้มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีทีวี ฝั่งนี้ก็คือทางที่ป้าดาไปดูด้านหลังนะคะ ก็จะมี อ่าเป็นห้องทำงานนะคะ มีโต๊ะทำงาน มีลิ้นชัก นะคะ ประตูไม่แน่ใจว่าประตูอะไรนะคะ ขอเปิดแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นที่ไว้เสื้อโค้ทโอ้ เก็บของนะคะ มี อุปกรณ์หลายอย่างเลย สำหรับงานหลังบ้านนะคะ อันนี้ตู้หนังสือนะคะ เก็บหนังสือ เป็นห้องเก็บของนั่นเองนะคะ เราไปดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ แต่เขาไม่ได้ ทำที่นอนไว้เนาะ ก็ทำไว้เหมือนเป็นห้องเก็บของนะคะ ตรงนี้ ออกไปด้านข้างที่ประดาถ่ายเป็น นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีเตียงนะคะ เอาไว้เก็บของ นะคะ ห้องกับสามห้องนอนนะคะ สามห้องนอน นี่ห้องห้องทำงานนะคะ อันนี้ห้องนอน อันนี้ห้องนอนใหญ่นะคะ อันนี้ เก็บนะคะ อุปกรณ์ เกี่ยวกับห้องอาบน้ำนะคะ เก็บของเหมือนกัน แต่ห้องน้ำสวยนะคะยอมรับ ยอมรับเลยห้องน้ำสวย นะคะ โอเค ครบหมดแล้วเนาะ ครบหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตู้ อันนี้เป็นถนนด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นครัว นะคะ เขาเพิ่งไปดูชั้นล่างประดาถ่ายชั้นล่างมาก่อนนะคะ พี่ลงไปชั้นล่างนะคะ บ้านหลังนี้ก็ เหมือนเป็นประตูทะลุสามชั้นเลยนะ สี่ชั้นก็ออกข้างนอกนะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นหน้าต่างประตูออกด้านหน้าคืออยู่ตรงโน้น ตรงโน้นนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่าง อันนี้เป็นห้องครัว อันนี้ประตูด้านข้างนะคะ ที่เราขึ้นมากัน นะคะ บริเวณบ้านนะคะ ก็น่าจะตั้งแต่แนว แนวเสาไฟนะคะ แนวเสาไฟ ไปด้านนู้นเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดห้อง เออลงรถนะคะ นี่คือด้านข้าง นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ กว้างขวางมาก ที่เป็นลาดปูนเลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้าก็จะมีต้น นิเปิลอยู่หน้าบ้านอยู่ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถ้าเดินเข้าด้านหน้าก็จะเป็นทางนี้ ถ้าจะขึ้นด้านข้างก็ทางนี้ นะคะ บริเวณก็ไปถึงสุดแนวต้นไม้โน้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นไม่รู้ว่าแนวต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า น่าจะแนวต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นแนวของเขตบ้านนะคะ น่าจะแนวต้นไม้ใหญ่ นะ เพราะว่าเรามีถัง เออ แนวต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็มาถึงแค่ตรงนั้น อ้อมมาแล้วก็เป็นด้านหลังก็ ไม่รู้ว่าทำไม ทำไมมีของที่แบบว่าเหมือนล้ำเข้ามานะคะ โอ้แต่โรงจอดรถนี่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก ดูตัวบ้านเต็มๆนะคะ นี่คือด้านข้างนะคะ ประตูข้าง อันนี้คือโรงจอดรถจอดได้สามคันนะคะ จอดรถได้สามคันนี่ด้านหลัง อันนี้แนวน่าจะถึงแค่ต้นไม้ใหญ่ นี้ไปตรงนู้น แนวนี้นะ